สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์มะนาวเคลือบแก้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ที่มาและความสำคัญ มะนาวเคลือบแก้ว เป็นการแปรรูปมะนาว โดยนำมะนาวไปต้มเชื่อมกับน้ำตาล เนื่องด้วยบางฤดูกาลมีมะนาวออกผลเยอะจนนำไปรับประทานไม่ทัน ทำให้มะนาวร่วงหล่นจากต้นเป็นจำนวนมาก จึงเกิดความคิดการทำมะนาวเคลือบแก้วขึ้นมา เพื่อเป็นการถนอมอาหารไว้รับประทานวันต่อไป และสร้างมูลค่ามะนาวที่รับประทานไม่ทัน อีกทั้งเป็นการสร้างอาชีพเสริม และสร้างรายได้เสริมจากมะนาวเคลือบแก้ว วัตถุดิบ มะนาวเลมอน เกลือ น้ำตาลทราย และน้ำเปล่า อุปกรณ์ หม้อไฟฟ้า ส้อม กระดาษไข ขวดโหล ถาด และมีด
ในส่วนของต้นทุนการผลิตนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม บาท ราคาที่กำหนดขายอยู่ที่กระปุกละ หกสิบเก้า บาทค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ หมายเหตุ ถ้าใช้มะนาวเปลือกเขียวให้นำไปคลึงกับเกลือป่นก่อนประมาณ สิบ นาที แล้วล้างออกเพื่อให้น้ำขมที่เปลือกมะนาวออกก่อน ค่อยนำมะนาวไปทำตามขั้นตอนต่อไปค่ะ วิธีการทำนะคะ หนึ่ง ตัดมะนาวออกเป็นแว่นๆ แล้วนำไปคลุกกับเกลือ สอง นำมะนาวที่คลุกกับเกลือไปต้ม สิบถึงสิบห้า นาที และตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ สาม ต้มน้ำผสมกับน้ำตาลทราย พอน้ำตาลละลายแล้วให้ใส่มะนาวลงไป โดยใส่ทีละชิ้นอย่าให้ทับกัน สี่ เชื่อมมะนาวด้วยไฟอ่อนประมาณ สามสิบ นาที หลังจาก สามสิบ นาทีก็สามารถนำมาใส่บรรจุภัณฑ์เข้าตู้เย็นหรือรับประทานได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ